สวัสดียามแลงครับเพื่อนๆพี่น้อง Facebook และ YouTube ทุกท่านขอบคุณทุกท่านครับที่กรุณา Subscribe นะครับทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับส่วนใน Facebook ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าแล้วครับเพราะว่าเริ่มมีเวลาและโควิดรอบสองรอบสามมาตั้งแต่รอบสองมาก็ ทำให้เรามีเวลามากขึ้นนะมากขึ้นกว่าเก่า ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาเข้าประจำฐานเหมือนเดิมครับ คอยให้การ standby นะครับดูแลช่วยเหลือเพื่อนๆพี่น้องหรือพี่น้องประชาชนที่ ต้องการความช่วยเหลือในยามฉุกเฉินและคับขันนะวันนี้ก็ดีใจครับดีใจที่ได้ใช้ความรู้ทางการแพทย์เบื้องต้นนะครับที่ได้ร่ำเรียนมาจาก หน่วยเสนารักษ์ของหน่วยทหารนะครับ ได้เช็คความดันนะฮะได้เช็คความดันน้องๆเพื่อนๆ ก็ความดันเนี่ยสำคัญนะครับความดันของร่างกายเรามีความสำคัญมาก จะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคอะไรแล้วแต่เรา สามารถที่จะตรวจสอบในเบื้องต้นได้หากมีความผิดปกติในเรื่องของความดันก็จะแนะนำให้เพื่อนๆพี่น้องเนี่ยไปพบแพทย์นะครับเพื่อได้รับการตรวจที่ถูกต้องรับการรักษาอย่างแต่เนิ่นๆเพราะความดันสูงเนี่ยมันอันตรายนะครับความดันสูงมันก็เหมือนกับท่อสายยางที่เปิดน้ำมาแรงดันสูงนะฮะครับ ทำให้สายยางนั้นอาจจะแตกนะครับหลอดเลือดนะฮะหลอดเลือดเราก็เช่นกัน แล้วความดันสูงมากๆเนี่ยทำให้หลอดเลือดแดงนะฮะหลอดเลือดแดงแตก หลอดเลือดในสมองเนี่ย เมื่อแตกแล้วเนี่ยมันก็อันตรายนะครับ ถึงกับชีวิตไอ้ถ้าถึงชีวิตไปเลยก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้ว่า มันทำให้ วิชานะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับ ญาติผู้ใหญ่ทางอุดรธานีนะครับที่ผมไปที่อุดรธานี ไปอยู่ที่นั่นร่วมเดือนเป็นเดือนแล้วครับ พอกลับมาคุณแม่ก็เสียพอดี ก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งในช่วงสามปีที่แล้วหรือยังไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะฮะก็นำวิชาความรู้ตรงนี้มานะฮะให้เกิดประโยชน์นะครับก็ยังความภาคภูมิใจให้กับผมนะครับผมมีความสุขมากนะครับกับการที่ ได้ ทุกครั้งนะครับที่ได้ช่วยเหลือ เพื่อนๆพี่น้องหรือประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกู้ภัยนะฮะตั้งแต่สึนามินะตั้งแต่สึนามิเป็นต้นมาหรือผู้ประสบเหตุนะฮะตามท้องถนน นะฮะ ก็มีความสุขครับด้วยอานิสงส์ตรงนี้อย่างน้อยที่สุดเลยอันดับแรกทำให้เรามีความ สุขใจนะฮะอำนาจแห่งกุศลเนี่ยเป็นอำนาจที่ค่อนข้างสูง นะครับ เป็นอำนาจที่สูงมากส่งผลให้ สภาวะจิตใจของเราเนี่ย มันจะรู้สึกแต่การให้การให้เนี่ย เป็นสิ่งที่ สร้างคุณประโยชน์ต่อตนเองต่อสังคมบ้านเมือง นะครับมากกว่ารับ นะฮะ แต่เราก็ต้องรับบ้างนะฮะรับบ้างไม่ให้เราก็ ไม่รับ แต่ถ้าให้เราก็รับบ้างแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผลประโยชน์เอาเป็นธุรกิจนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นการประกอบอาชีพอะไร นะฮะผมก็ขอนำวิชาความรู้ทางกองทัพบกที่ได้ กรุณาส่งผมไปเรียนนะฮะเพิ่มเติมหลายหลักสูตร เยอะแยะมากมายก่ายกองนะฮะ ในสมัยหนึ่งทำให้เราคิดถึงเครื่องแบบที่เราแต่งเนี่ยมีความภาคภูมิใจที่คอปกเนี่ย นะฮะผมสามารถติดเหล่าได้ เราสามเหล่าสองถึงสามเหล่านะปกติแล้วอยู่เหล่าใดก็ต้องติดเหล่านั้น แต่ผมมี เครื่องหมายความสามารถค่อนข้างเต็มอกเต็มหน้าอกนะฮะแต่จากเหล่าไหนบ้างก็เอาแค่ว่าที่ก่อประโยชน์กับสังคมทุกวันนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ชีพนเรนทรอะไรต่างๆก็ไปฝึกอบรมมาตลอด ขอบคุณทุกองค์กรทุกหน่วยงานครับ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสนำความรู้ประสบการณ์ต่างๆมาใช้ นะฮะ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษครับวีรบุรุษไม่สร้างสถานการณ์ นะครับขอทุกท่าน โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันครับสวัสดีครับ